สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะกับวันนี้วันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะในวิชาภาษาไทยของเรานี่เองค่ะวิชาภาษาไทยวันนี้ครูเหมียวจะพาเด็กๆมาเรียนในเรื่องของมาตรากกนะคะยังอยู่ในเรื่องของมาตรากกต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่คุณครูได้พาเด็กๆฝึกเขียนสะกดคำแล้วก็ฝึกเขียนคำอ่านในในมาตรากกไปใช่ไหมคะทีนี้ในวันนี้นะคะเราจะมาแยกตัวสะกดกันว่าตัวสะกดที่ตรงตามมาตรากับตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะเอามาดูกันค่ะตัวสะกดตรงตามมาตราก็คือคำที่เขียนสะกดด้วยตัวกอไก่นั่นเองอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างมาดูกันค่ะคำว่านอกเวลาเขียนใช้กอไก่เป็นตัวสะกดเวลาอ่านเราก็อ่านออกเสียงกอไก่เป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันแบบนี้เรียกว่าสะกดตรงตามมาตราค่ะข้างนอกอ่านว่าข้างนอกคำว่านอกคือคำที่อยู่ในมาตราแม่กกนะคะเวลาเขียนเขียนด้วยกอไก่เป็นตัวสะกดเวลาอ่านก็อ่านออกเสียงเป็นตัวกอไก่ค่ะสะกดตรงตามมาตราค่ะต่อมาคำว่าเยือกอ่านว่าเยือกนะคะเวลาเขียนใช้กอไก่เขียนเป็นตัวสะกดเวลาอ่านก็อ่านออกเสียงเป็นตัวกอไก่อยู่ในแม่กกซึ่งเป็นตัวสะกดตรงตามมาตราค่ะต่อมาคำว่าปรึกษาอ่านว่าปรึกษาคำว่าปรึกนี่ตรงนี้นะคะคำว่าปรึกอยู่ในมาตราแม่กกเวลาเขียนใช้กอไก่เขียนเป็นตัวสะกดเวลาอ่านก็อ่านออกเสียงเป็นตัวกอไก่เพราะฉะนั้นสะกดตรงตามมาตราค่ะต่อมาตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราคือคำที่เขียนตัวสะกดด้วยตัวไหนบ้างคะขอไข่คอควายแล้วก็คอละขังอย่างเช่นคำนี้มาก่อนไม่เป็นไรค่ะคำว่าอันนี้วิหกอ่านว่าวิหกเด็กๆสังเกตคำว่าหกตัวนี้นะคะเวลาเขียนใช้ตัวคอควายแต่เวลาเราอ่านเราอ่านออกเสียงเป็นเสียงกอไก่เพราะฉะนั้นลักษณะนี้เราเรียกว่าสะกดไม่ตรงตามมาตราเพราะคำเขียนกับคำอ่านเห็นไหมคะเขียนใช้ในรูปคอควายแต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงเป็นเสียงกอไก่นั่นเองค่ะต่อมาคำว่าภาคภูมิอ่านว่าภาคภูมิคำว่าภาคตัวนี้ลูกเวลาเขียนใช้คอควายเป็นตัวสะกดแต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงคอควายเป็นเหมือนเสียงกอไก่สะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะต่อมาคำว่าเชื้อโรคอ่านว่าเชื้อโรคคำว่าโรคคำนี้ลูกเวลาเขียนใช้คอควายแต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงเป็นเสียงกอไก่แบบนี้เขาเรียกสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะต่อมาคำว่าสุขสันต์เขียนแบบนี้นะคะสุขสันต์ ตัวนี้ครูเหมียวไฮไลท์สีแดงผิดตัว อ่านว่า สุขสันต์ให้เด็กๆดูคำว่าสุขนะลูกมัดอ่าแม่แม่กกนะลูกเนาะครูเหมียวไฮไลท์ผิด สุขคำว่าสุขเวลาเขียนใช้ขอไข่เป็นตัวเขียนแต่เวลาอ่านเราอ่านออกเสียงขอไข่เป็นเสียงกอไก่ เพราะฉะนั้นสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ คำว่า สมัคร อ่านว่า สมัครคำว่าหมักเวลาเขียนใช้คอควายกับรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ อันนี้มีตัวสะกดสองตัวคอควายกับรอเรือ แต่ครูจะมีคุณแม่จะไฮไลท์ให้เด็กๆเห็นตรงคอควายนะลูกนะะแต่เวลาอ่านเราอ่านออกเสียงเป็นเสียงกอไก่ คำนี้คือสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ มาดูต่อมาเอาจบแล้วนะคะเอาวันนี้ง่ายๆเลยเนาะเดี๋ยวเพราะว่าสะกดตรงกับไม่ตรงมาตราเด็กๆได้เรียนจากในเรื่องของมาตรากลมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลักษณะคล้ายๆกันลูกถ้าเขียนกับอ่านใช้ตัวสะกดตัวเดียวกันแสดงว่าสะกดตรงตามมาตราแต่ถ้าเขียนตัวหนึ่งแล้วเวลาแล้วเวลาอ่านอ่านออกเสียงอีกตัวหนึ่งแสดงว่าสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวครูเหมียวจะให้แบบฝึกหัดเด็กๆวันนี้นะคะให้แยกว่าคำที่คุณครูเหมียวให้นั้นสะกดตรงตามมาตราหรือสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิชาภาษาไทยครูเหมียวก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ